สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งใหม่และเก่า ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันนะครับ ทุกๆวันจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับ ให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ 0817941656 นะครับผมพระทุกองค์จัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆ วันนี้นะครับพี่ๆเมื่อวานติดธุระนะครับ ไปเช่าพระกลับมาไม่ทันได้มาเยอะพอสมควรห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ ดูกันยาวๆได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากรับชมกันด้วยนะครับ องค์แรกของวันนี้นะครับพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม เราเริ่มด้วยสมเด็จ3ชั้นหลังยันนชาลิติ เนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆพบเจอน้อยนะครับผมนี่มาแบบเดิมๆเลยนะสักครู่นะครับ นี่ สวยเดิมๆเลยนะพี่ๆพระบ้านๆอยู่ตามกระป๋องเลยนะครับผมนี่สภาพไม่มีบิ่นไม่มีกระเทาะนะครับ หลังยันนะครับนี่ณชาริตินะพี่ๆเนื้อ ตามสูตรเลยนะพี่ๆเนื้อผงผสมผงน้ำมันนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับน่าเก็บมากๆเลยนะครับผมสมเด็จ3ชั้นหลังยันนชาลิตินะครับผมองค์ต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสำลีรุ่นแรกนะครับเป็นพระเครื่อง ทางสระบุรีนะครับเป็นเหรียญกระไหลทองแบบเก่าๆแห้งๆเลยนะพี่ๆปี18นะครับผมนี่ท่านใด รู้จักนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับรุ่น1พิเศษนะครับพี่ๆนี่ด้านหน้าก็เขียนว่า หลวงพ่อสำลีนะครับปี18ท่านใดชอบก็ห้ามพลาดนะครับแล้วก็ได้พระร่วงนะครับพี่ๆยุทธหัตถีสุพรรณบุรีแบบโหสวยลมดำแบบ เดิมๆเลยนะครับฟ้าเลยนะครับพี่ๆปลุกเสกนะครับน่าจะมีหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับแล้วก็หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับผมนี่หลวงพ่อขอมอย่างเงี้ยครับโอ้โหเกจินะครับสวยคมชัดนะครับไม่ได้ใช้เลยนะพี่ๆคือแบบวาวเดิมศิลปะงดงามนะครับปีหนึ่งกว่าท่านใดมีมุมมีทางก็จัดได้เลยนะครับผมองค์ต่อไปเป็นพระสังกัจจายนะครับ วัดเพชรสมุทรนะครับพี่ๆนี่ หายากมากๆเลยนะครับสภาพแบบสวยเดิมๆขนาดตั้งหน้ารถนะครับพี่ๆพระสังกัจจายวัดเพชรสมุทรขนาดตั้งหน้ารถจังหวัดสมุทรสงครามนะพี่ๆนี่เก่านะครับทองเหลืองนี่เขียวเหลืองเขียวเลยนะครับรมดำเดิมๆศิลปะสวยๆเลยนะครับผม ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมน่าเก็บมากๆนะครับผมหายากนะครับแล้วก็ได้เสือยอดประสบการณ์หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะพี่ๆเป็นเสือกฐินปี49รุ่นนี้เขาจะมีประสบการณ์เยอะมากๆเลยนะครับพี่ๆ นี่ท่านใดมีมุมมีทางนะครับน่าเก็บมากๆเลยนะครับมีโค้ดตอกใต้ฐานนะครับเสือ49นะครับประสบการณ์เยอะ นี่ท่านใดมีมุมมีทางก็ยินดีแบ่งปันนะครับแล้วก็ได้ของหายากหลวงพ่อจวนมานะครับปี 2519นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อจวนเป็นสมเด็จกล่องเดิมๆสมเด็จเกศานะครับพี่ๆนี่สมเด็จมีเกศานะครับผมพบเจอน้อยนะครับด่างก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อจวนนะครับผมหายากมากๆเลยองค์นี้พร้อมกล่องเดิมนะพี่ๆนี่ท่านใดหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับถือว่าเป็นสมเด็จยุคแรกๆของหลวงพ่ออีกหนึ่งชิ้นนะครับผมนี่ปี 19นะครับและองค์ต่อไปก็จะเป็นรุ่นมหาเศรษฐีนะครับพี่ๆรุ่นมหาเศรษฐีเอาแค่200พอนะครับรุ่นเสา536มหาเศรษฐีนะครับวัดหนองสุ่มมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับผมนี่คาแป้งแบบเดิมแบบไม่ได้ใช้เลยนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆเลยนะครับรุ่นนี้เพราะว่า ราคาเบาๆแล้วก็เป็นชื่อรุ่นนี้ดีมากเลยนะครับผมหลวงพ่อจวนนี่เก่งไม่แพ้หลวงพ่ออื่นเลยนะพี่ๆซึ่งเป็นเกจิดังของจังหวัดสิงห์บุรีอีกหนึ่งรูปนะครับผมองค์ต่อไปนี่อันนี้สวยนี่อันนี้แนะนำเลยนะพี่ๆหลวงปู่จันทร์นะครับปี 19วัดจานเขื่อนนะครับผมนี่อุบลราชธานีคือเหรียญนะครับพี่ๆผิวไฟนี่ส้มแป๊ดทั้งเหรียญเลยนะพี่ๆด้านหลังจะเป็นยันนะครับท่านใดมีมุมมีทางนะครับผมห้ามพลาดเด็ดตัวตัดนี่จบเลยนะพี่ๆดูง่ายๆผิวไฟนี่ส้มแป๊ดเลยไม่ได้ใช้เลยนะครับแล้วก็ได้พระใต้มา4องค์นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับ2องค์พ่อท่านนวลนะพี่ๆอันนี้เหรียญเล่นนะครับบริสุทธโธน่าเก็บมากๆเลยนะครับผมอำเภอทุ่งใหญ่นะครับวัดประดิษฐารามนะครับ พระนครศรีธรรมราชนะพี่ๆเหรียญสวยผิวไฟแดงแบบส้มแป๊ดทั้งคู่เลยนะพี่ๆนี่บ้านนี้เก็บคือดีมากๆเลยนะครับพ่อท่านนวลนะครับท่านใดรู้จักพี่ๆสายใต้ห้ามพลาดนะครับแล้วก็มีรูปหล่อท่านนะครับรูปหล่อท่านมาอีก2องค์นะพี่ๆนี่สวยทั้งคู่เลยนะครับโอ้โหบ้านนี้คือแบบไม่ได้ใช้เลยนะพี่ๆราคาเบาๆหลักร้อยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมสวยทุกองค์นะครับพ่อท่านนวลวันนี้นะครับผมนี่รูปหล่อองค์นี้จะหายากนะพี่ๆพบเจอน้อยนะครับผม เดิมๆเลยนะครับดูง่ายอุ้ยอันนี้น่าจะเป็นรุ่นหนึ่งไหมครับพี่ๆนี่อำเภอทุ่งใหญ่รุ่นหนึ่งนะครับผมนี่สวยเดิมๆเลยนะครับผมองค์ต่อไปนะครับจะเป็น หลวงพ่อโตนะพี่ๆสนิมแดงจะมีจุดๆเล็กๆน้อยๆเป็นตะกั่วหลวงพ่อโตอันนี้ออกท่าฉนวนจังหวัดชัยนาทนะพี่ๆนี่อันนี้ซีนไว้นะครับกันมือโดนนะครับผมนี่เนื้อตะกั่วเก่าหลวงพ่อโตนะครับกุท่าฉนวนนะครับจังหวัดชัยนาทอายุเป็นร้อยร้อยปีนะครับพี่ๆน่าเก็บมากๆผิวหิ่งๆขี้ฝุ่นนี่คักๆเลยนะครับไข่ขึ้นเลยนะครับมีสนิมแดงบ้างนะครับผมองค์นี้พิเศษนะครับพี่ๆมีปีกนะครับคือหล่อแบบว่ามีปีกข้างๆนะครับผมปกติเขาจะตัดชิดๆนะครับนี่พี่ๆท่านใดชอบก็ห้ามพลาดนะครับแล้วก็ได้หลวงพ่อผาดวัดดงตาลนะครับหลวงพ่อปันวัดบางนมโคปลุกเสกทรงเสือมหาอำนาจองค์นี้พระหนากุเก่าแล้วก็ขนดกแบบโอ้โหพิมพ์ชัดนะครับผงปูนแดงผงคือเดิมๆเลยนะพี่ๆด้านบนนี่คือผงเต็มนะครับล้นๆเลยหลวงพ่อปานสร้างปลุกเสกนะครับผม247กว่านะครับพี่ๆวัดท่านอยู่แถวบ้านผมนี่เองนะครับผมนี่หลวงพ่อผาดวัดดงตาลนะครับประสบการณ์เยอะมากๆนะครับ ใช้แทนหลวงพ่อปานวัดบางนมโคได้เลยนะครับพี่ๆนี่สวยพระสวยดูง่ายเนื้อจัดนะครับพี่ๆนี่ แจ่มใสเลยนะครับองค์ต่อไปก็เป็นพระคะแนนนะครับพี่ๆอันนี้คะแนนเก่าเรื่องพลาสติกแบบ หลายสิบปีนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็ห้ามพลาดนะครับพระคะแนนเนื้อเก่าๆอันนี้ไม่ฟันธงว่าเป็นที่ไหนนะครับองค์ต่อไปนะครับพี่ๆเป็นพระพุทธโคดมหลวงพ่อขอม พิมพ์นี้หายากนะพี่ๆนี่คล้ายๆดิดน้ำมนต์นะครับพระพุทธโคดมนะครับผมหน้าตาแบบเด้งๆเลยนะครับปี05อันนี้ราคาเบาๆนะครับพี่ๆหาอยู่ห้ามพลาดนะครับพิมพ์หายากแล้วก็อีกหนึ่งองค์ก็จะ อันนี้ก็ปี05นะครับผมเป็นรูปไข่นะครับผมห้ามพลาดนะพี่ๆราคาเบาๆนะครับผมหลวงพ่อขอมถ้าเป็นพระเถระคณาจารย์ที่น่าเก็บน่าใช้มากๆนะพี่ๆพระท่านจับต้องได้นะราคาคือแบบท่านเก่งจริงนะครับพี่ๆลองไปเปิดดูตาม YouTube ได้นะครับอันนี้เป็นพระพุทธโคดมกีบบัวเล็กนะนี่พบเจอน้อยนะครับเนื้อดินยุคแรกรุ่นหนึ่งนะครับพี่ๆสมเด็จพุทธโคดมสุพรรณรุ่นหนึ่งนะครับองค์นี้คือแชมป์มีหน้ามีตาแลกเกอร์เดิมๆนะครับผมและอันนี้ไม่ทราบที่นะครับพี่ๆเป็นพระเนื้อดินเก่าๆเลยนะครับเป็นเหมือนพระนางสามองค์อยู่ในซุ้มหลังนี่จานเปียกเต็มเลยนะครับพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับเป็นเนื้อโซนละเอียดละเอียดเก่าๆเลยนะครับผมได้หลวงพ่อเพี้ยนมา3องค์นะพี่ๆเอาองค์ละ200พอนะนี่ ปั๊ม50สิงห์หลวงพ่อเพี้ยนซองเดิมๆซีนเดิมๆหนุมานทรงวันทานะครับพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆเลยนะครับผม ชุดนี้คือแบบว่าซองเดิมหมดนะพี่ๆซองเดิมวัดนะครับองค์สุดท้ายของเรานะครับจะเป็นเหรียญอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อกัว หลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยาปี60นะพี่ๆองค์นี้ที่สวยนะครับเอาแค่300คือแบบองค์นี้ดูง่ายไม่พอผิวรุ้งนี่คือแชมป์เลยนะพี่ๆนี่ห้ามพลาดเลยนะครับเหรียญสวยจริงนะครับผมนี่หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับอันนี้ทันหลวงพ่อแล้วก็เล่นหากันมาตรฐานนะครับผม96นะครับผมนี่ยังไงผมก็ฝากนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆมีมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามารับชม ให้การสนับสนุนผมทุกๆวันนะครับผมยังไงผมก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ